การขับเคลื่อนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม จังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนม เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นแหล่งอารยธรรมที่สำคัญของประเทศ นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม มีข้อสั่งการให้ดำเนินการขับเคลื่อนการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม จังหวัดนครพนม เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย อนุรักษ์วัฒนธรรมของชาติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เป็นไปตามนโยบายของนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และพลตำรวจเอก เพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีคำสั่งจังหวัดนครพนมที่ สามสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานดำเนินงานขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม จังหวัดนครพนม ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะทำงานได้กำหนดกิจกรรมดำเนินงานขับเคลื่อนดังกล่าว สิบ กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมประกาศวาระจังหวัดนครพนม หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม สอง กิจกรรมประชาสัมพันธ์ หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนม สาม กิจกรรมจัดทำคลังสื่อความรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม สี่ กิจกรรมอบรมการจัดการเรียนรู้ แบ่งออกเป็นสองกิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่หนึ่ง ครูกอ หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานจังหวัดนครพนม กิจกรรมที่สอง ครูผู้สอน หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง ห้า กิจกรรมคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบ ครูต้นแบบ หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง หก กิจกรรมประกวดคำขวัญ เรียงความ หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม เจ็ด กิจกรรมส่งเสริมแหล่งเรียนรู้เพื่อการท่องเที่ยว หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนม แปด กิจกรรมจิตอาสาพาทำดี หน่วยงานรับผิดชอบคือ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดนครพนม เก้า กิจกรรมลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงาน หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม สิบ กิจกรรมถอดบทเรียน จัดทำรายงาน และเผยแพร่ผลดำเนินงาน หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนม ดำเนินงานภายใต้การมีส่วนร่วมของเจ็ดภาคีเครือข่าย ได้แก่ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม นักวิชาการ ผู้นำศาสนา ประชาชน และสื่อสารมวลชน ได้เริ่มขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเริ่มจากการประชุมคณะทำงานเพื่อวางแผนงาน การลงพื้นที่ติดตามการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา และกิจกรรมส่งเสริมการขับเคลื่อน การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เช่น กิจกรรมชมภาพยนตร์ พระนเรศวรมหาราช ตอนยุทธหัตถี จัดฉายณ ลานพญาศรีสัตนคราช กิจกรรมชมละครประวัติศาสตร์ โดยนักเรียนโรงเรียนสุนทรวิจิตร บำรุงวิทยา ในชุดการแสดง วันมหาวิปโยค พระธาตุพนมล้ม อำนวยการแสดงโดย นายปริญญาพรหมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนสุนทรวิจิตร และคณะครู การดำเนินงานขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม และให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันขับเคลื่อนตามแนวนโยบาย เพื่อลูกหลานเยาวชนของชาวนครพนมต่อไป